ครับผมแข่งฝนเพื่อมาดูบ้านแห่งความ สมบูรณ์แบบครับผมแข่งฝนมาเลยนะครับพี่น้องครับ แค่ว่าเข้ามาดูได้เลยครับผมเจ้าของบ้านแกทำทรงนี่ทำเป็นบ้านสวนนี่ครบวงจรเลยนี่ปลูก จระเข้ว่านหางจระเข้แล้วก็ทำห้องน้ำแล้วก็ มี ปั๊มไอพลังงานโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์แล้วก็ เป็นบ้านครับ ตั้งใจจะมาอยู่เป็นบ้านสวนไปเลยครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมครับนี่ ครับพี่น้องไปชมที่หนึ่งชมข้างในครับ เข้าไปดูข้างในกระเป๋าก็เอาไว้นี่ มันเปียกเลย ถามราคาสอบถามเรื่อง มันเปียกนะครับ เดี๋ยวไปชมครับ มันเปียก เดี๋ยวเข้าไปดูครับผมแข่งฝนมาเพื่อมาดูบ้าน แห่งความสวยครับผมเดี๋ยวเข้าไปชมกัน ข้างหน้าก็เป็นไม้อะไรไม่รู้นี่ เดี๋ยวไปดูครับขออนุญาตแกครับผู้ชม ทางเดินครับดู บ้านเปียกครับ ผมสวยมากเลยบรรยากาศก็ดีทางเข้านี่โอ้ยนี่ครับตัวเหล็กอีก ทางเข้าประตูเหล็ก ทางเข้าประตูเหล็กครับผมนี่ทางเข้าเขาทำดีมากเลยมีต้นไม้เลย ดูครับผมโอ้ ทางนี้ก็สวยครับ ครับสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเรื่องอะไรค่อยถามครับพื้นที่ ครับผมบรรยากาศก็ดีที่จอดรถตรงนี้ครับ ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง ให้คุยกัน ครับ
เอาอาหนานะอาหนาทำไม
ดูครับผมตัวบ้านที่ทำเสร็จแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไอ้เป็นไม้พยุงอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเห็นตอนแรกผมเห็นปลูก ว่านหางจระเข้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะมาสร้างบ้านสวยๆอย่างนี้ครับ แล้วทีนี้ คือแป๊บเดียวเองครับตอนนั้นผมก็เห็น ปลูกอยู่เต็มตรงนี้เต็มหมดเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็มาสร้างบ้าน ผมก็ชอบเลยครับผมก็สนใจอยู่บ้านหางจระเข้ครับผม
ค่ะ
แล้วบ้านนี้ผมก็ ตั้งใจคือสไตล์นี้ผมไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมากจะเห็นแต่สไตล์แบบโมเดิร์น แบบเพิงหมาแหงนอะไรอย่างนี้ครับ
จ้ะ
แต่สไตล์นี้ แบบยกพื้นสูงนะครับ
สไตล์นี้สไตล์คิดเอง
อ๋อสไตล์คิดเองป่ะครับนี่
สไตล์แบบ
อ๋อ
ในฝันน่ะนอนคิดว่า
โอ้ครับผมครับครับ
ไม่มีแบบแปลนที่แน่นอน้เพียงแต่ว่าเราชอบแบบนี้เราก็นึก
โอ โอ้
แล้วก็ให้ช่างเขาสเก็ต
ครับผม เป็นพื้นกระเบื้องครับ
ค่ะกระเบื้องค่ะ
แล้วก็แต่ว่าระเบียงพวกระเบียงยังไม่ทำเนาะหรือว่า ปล่อยเป็นพื้นอย่างนี้นะครับ แบบ
อันนี้ก็ปล่อยเนี่ยนี่คือข้างบนนี่คือเสร็จแล้วอันนี้ก็คือประตู
เลือก อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่มันเรียกว่าระเบียงนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ทำเนาะ
อ๋อนี่กำลัง
อ๋ออาจจะทำเหมือนกันป่ะนี่
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ทำเป็นลักษณะบา
อ๋อครับครับ
ร์สูงแล้วก็เอา
ครับ
โต๊ะนั่ง
พื้นที่ตัวบ้านนี่กี่ครับกี่ตารางครับ
ถามรายละเอียดแบบลืมหมดแล้ว
อ๋อครับผมน่าจะประมาณ40-50ได้มั้งประมาณนั้นแหละ
90หรืออะไรประมาณเนี่ยแต่ข้างในน่ะ 40คูณ4
เอ๊ะอ๋อ อ๋อ 4 คูณ
4
4ป่ะ
4คูณ
4 คูณโอ้เยอะยาวอยู่
4.4.9ก็4จุดเท่าไหร่นี่แหละ
มันเปียกเลยไม่เข้าดีกว่าไม่เพราะว่ามันเปียกครับผมแข่งฝนมาเลยครับนี่ตกแรงตรงบ้านน้องกงนี่ตกแรงมากเลย
อ๋อจ้ะ
น้ำท่วมเลย
คือตอนนี้เราเน้นระเบียง
อ๋อเน้นระเบียงครับผมครับ
เน้นระเบียง ดูสวน
อ๋อครับใช่ครับแล้วก็นั่งตรงนี้นะครับครับ
<laughs> คือที่ คือกระท่อมเฝ้าสวน
อันนี้ อ๋ออันนี้
จ้ะ
ซื้อ กี่ไร่ครับพื้นที่บ้านสวนนี่ครับ
2 ไร่กว่าค่ะ
อ๋อ2 ไร่กว่าโอ้เยอะ
เกือบ3 ไร่
และทำเลดีครับบรรยากาศดีครับ
อืมค่ะ
ห้องน้ำก็อยู่ข้างในก็มีเนาะ
ห้องน้ำข้างในก็มีข้างล่างเป็นห้องน้ำคนงานเวลาเขามาเก็บกาบ
อ๋อห้อง อ๋อครับครับ
ทำเผื่อเขา
เขาเอาไปทำยาบอกครับหรือยังไง
ค่ะทำหลายอย่าง
อันนี้ปลูกเพิ่งปลูกได้ปีนี้ป่ะครับ
ปลูกได้5 เดือนค่ะปลูกเมื่อพฤษภา
อ๋อปลูกได้5 เดือนอ๋อครับครับครับ แต่ข้างในก็จะประมาณนี้ครับเป็นห้องรับแขกนะครับโซนนี้ครับ
ก็ไม่ได้รับแขกเราไว้พักผ่อนตัวเองทำสวนเหนื่อยๆคือมาออกกำลังกายพูดง่ายๆคือ
ห้องน้ำ เอาไว้พักผ่อนอะไรอย่างนี้ครับครับครับ อ๋อเอาไว้ออกกำลังกาย
เราไม่มีที่ออกกำลังกาย
อดิเรกใช่ไหมครับผม
ทีนี้คือเรามาออกกำลังกายแบบใหม่โดยการถอนหญ้า
ครับ ครับ
ดูสวน
อันนี้
มันมาเน้นระเบียง
อ๋อครับครับ
<laughs> มาเน้นระเบียงเขาจะเดินรอบบ้านได้
เดินดูด้านข้างได้อยู่นะครับ
ค่ะเดินได้ค่ะเดินได้ค่ะ
แต่ว่าดีนะครับเนาะมาอยู่ออกมาอยู่อย่างนี้ดีนะครับ
จ้ะ
ครับมาครับ
คุณมีท่าไม้ไม่เลยกำลังสวย
ปูนนะครับนี่ปูนแบบอันนี้ขึ้นเองครับรอขึ้นนะครับ
นั่นแหละต้องถามไม่ได้
นี่ครับห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำสวยนะ
สวยเนี่ยคุณ
บรรยากาศก็ดี
มันสวยไม่เวลา
ติดแอร์ติดอะไรเรียบร้อยเลยครับนี่
ใครอยากให้มันลองดู
นะครับผมออกแบบเองครับผมเรียกว่าประมาณนั้นแหละครับ ก็คร่าวๆนะครับเราก็ประมาณ4ประมาณ5นี่ครับ500,000นี่ครับข้างในตีฝ้า ฝนตกหน่อยโอ้เซ็งฝนตกนี่แหละ ครับผมตีปูนสูงๆหน่อย แก ทำเลดีเนาะนี่มีที่มีทาง ข้างหลังอย่างนี้นะ แต่เวลาจะเดินไปนู่นก็เละๆหน่อยเนาะ ตรงนี้นะเละหน่อยครับ แต่ปูหินปูอะไรก็ดีเลยครับบรรยากาศก็ดี แกก็ออกแบบเองแกอันนี้เองเลยครับผมสุดยอดเลย ก็สวยดีอยู่แกทำดีครับบรรยากาศ ไม่คิดว่าแกจะมาทำเป็น ที่พักอะไรอย่างนี้ครับผมครับ ครับ สวยดีครับดู เป็นแบบอย่างไหมครับผมเบื่อมีใครสนใจแบบนี้ครับ แบบแกคิดเองครับผม สไตล์แบบโมเดิร์นอะไรครับนี่สไตล์โมเดิร์น เป็นบ้านแบบไม่ได้ทาสีอะไร ไม่ได้ทาสีอะไรหรอกเป็นสีแบบบ้านๆเรานี่แหละ มีเครื่องมือช่างเต็มเลย <laughs> ยังไปเลย นี่ยังเสร็จใหม่ๆนี่เพิ่งเสร็จนี่เพิ่งเสร็จ ติดแอร์เลยเรียบร้อยไฟสวยงามมากเลย ห้องน้ำก็อยู่นี่แหละ ห้องน้ำก็เข้าทางนี้มาห้องน้ำเลยก็ดูทางนี้ห้องน้ำใช่ ห้องน้ำ มีห้องเป็นห้องพักผ่อนก็ได้เป็นห้องนอนก็ได้เป็นแบบตู้โซฟาอะไรของแกนี่ ห้องน้ำก็สวยนี่ห้องน้ำนี่ สวยดีครับ นี่ครับดูครับฝ้าครับโอ้สวยน่าอยู่นะครับ ดีครับให้ดูครับ เป็นใจดีให้ชม นี่ฝนกำลังฝนตกนะครับนี่ฝนตกนี่ให้ดูได้ นี่สวยครับนี่ดูโซฟาพื้นนี่ น่าอยู่มากเลย ตู้เย็นอย่างใหญ่เลย <laughs> ดูครับผมติดอะไรเรียบร้อยแล้วนี่ติดอะไรเรียบร้อยเลย ครับผมดูไป บ้านสวนครับผม แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่จะสวยมากครับถ้าแดดออกนี่โอ้จะเห็นแสงอาทิตย์เห็น สวยมากครับผม ห้องน้ำสวยครับ ห้องน้ำก็สวย แต่ แบบนี้เนี่ยไม่จืดไม่จางครับผมหลังคาก็เป็น นี่เป็นครัวข้างหลังห้องครัวห้องอะไรครับ ดูหนึ่งครับผม นี่ก็มาแล้วครับ <laughs> ขออนุญาต ติดฝนครับเปียกหมดเลยครับโอ้ นี่ครับนี่มีระบาย ออกไปนี่ทำดูครับเดินท่ออะไรเรียบร้อยเลย เดินท่อ PVC อะไรเรียบร้อย บรรยากาศ ดีนะครับนี่ดู ห้องน้ำนี่อยู่ห้องน้ำนี่เด็ดโอ้สุดยอดเลยแบบนี้กัน ไม่ต้องทาสีเลย หรือว่าแกจะเอาแค่นี้ นี่ดูน้ำไหลดีไหม เดี๋ยวดูนี่ ยังไม่เปิด เจาะบาดาลอะไรทำเสมอเรียบร้อยเลยเนาะ ขออนุญาตครับอันเจาะบาดาลนี้ทำเสมออะไรเรียบร้อยเลยเนาะเจาะบาดาลโซลาร์เซลล์อะไรเรียบร้อยเลย
จ้า
ทำอย่างครบวงจรเลยอย่างดีเลยสมบูรณ์แบบเลยนะ
ใช่ค่ะ
หมดเยอะไหมเจาะบาดาลน่ะเจาะท่อกี่นิ้วน่ะนะ
บาดาล5 นิ้วค่ะ
บาดาล 5 นิ้วเจาะเพราะว่าเอาน้ำมาลดพวกนี้นี่ครับ
เรา ใช่ค่ะเราก็ตั้งระบบปล่อยทีละสี่แถว
อ๋ อปล่อยทีละทีแถว
จ้ะ
อันนี้คือมีคนปลูกเยอะไหมครับแบบ
ที่สุรินทร์เพิ่งมีเจ้าแรกค่ะ
อ๋อ
เพราะเราทำสัญญาว่าคนอื่นเขาไม่กล้าปลูกเพราะว่าเขาไม่มีที่ขาย แต่เรามีที่ส่ง
อ๋อ มีที่ส่ง
ค่ะเรารับ
อ๋อส่ง
ทำสัญญา 5 ปี
อ๋อสัญญา5 ปี
จากเขารับซื้อกาบคืน
เขาขายเป็นกิโลป่ะครับเนี่ยหรือยังไง
ใช่ค่ะ ตอนที่ทำสัญญากันก็กิโลละ3 บาท
เดี๋ยวมันโม่ย
กิโลละ3 บาท
กาบหนึ่งถ้าใหญ่จริงๆมันก็ได้เกือบกิโล
อ๋อกิโลละ3 บาทกาบหนึ่งนี่ป่ะ
จ้ะ
อ๋อถ้าใหญ่จริงๆอ๋อ
ตัดทีละกาบ ปลูกที่หนึ่งก็ได้ประมาณ20 ปี15 ถึง 20 ปี ตัดกาบไปเรื่อยๆไม่ได้ตัดต้นนะคะตัดเป็นกาบ
อ๋อ ผมก็ ผมสนใจอยากจะปลูกอยู่เหมือนกันแหละครับ
อืม
เรื่องหญ้า
ถ้าเอาหญ้าอยู่ล่ะ สบายมากเลยพอระบบน้ำอะไรเราเนี่ยเราใส่ระบบน้ำเวลาเราเปิดที่หนึ่งมันก็ไปพร้อมกันสี่แถวเลย
อ๋อ อ๋อมีปัญหาเรื่องหญ้า
เรื่องหญ้าอันนี้ต้องจ้างเขานี่วันนี้เขาทำไม่ได้เพราะว่าฝนตก
ครับ
จ้างรายวัน
หญ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
แต่อันนี้จึงเอาผ้าคลุมตรงกลาง
ครับ
เอานี่ก็ช่วยได้เมื่อก่อนมันขึ้นเต็มเลยทีนี้พอเราเอานี่ตรงกลางไปบังมันก็ขึ้นไปขึ้นขอบ
ครับครับอ๋อต้อง
มีปัญหาเรื่องนี้เราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแต่ที่นี่มันน่าจะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนมั้งเนาะ
ใช่ครับหน้าฝนหน้าหนาวก็หน้าหนาวก็ไม่มีหรอกมั้ง
ถ้าหน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยมี ค่ะนั่นแหละ
อันนี้
แต่ระบบน้ำเราไม่กลัวเรากลัวหญ้าอย่างเดียว
มันปลายฝนแล้วนี่ มันปลายฝนแล้วครับ
ค่ะ
นี่นะสนใจนี่ เจ้าแรกของสุรินทร์นี่
ค่ะ
เผื่อมีคนอยากปลูกอยากอะไร
จ้ะตอนนี้มีคนสนใจเยอะเราก็เลยบอกเออ
อืมมีคนมาสอบถามเยี่ยมกันไหมครับ
เยอะ ทีนี้ที่ปลูกนะมันตอนที่เราปลูก
โอ้
คือในเครือญาติพี่น้องเราปลูก8 ไร่ นี่ไปถึงตรงไหนอีก
อืม
สี่
ถ้าสนใจ
อันนี้สองสี่ห้าหก
รายได้ดีไหมครับถ้า ต่อไร่นะครับ
ก็ ที่บอกนะเราเพิ่งปลูกเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็บอกว่าถ้าเนี่ยคือเขามารับถึงที่เลยเราตัดกาบส่ง ก็กิโลละ3 บาท นี่กาบหนึ่งถ้ามันโตเต็มที่อ่ะมันก็ได้เกือบกิโลกาบหนึ่ง
ครับ
ก็อันนี้ดูว่า5 เดือนดูอะมันใหญ่ใหญ่
ก็ ก็หนึ่งก็หลายกาบอยู่นั่นนี่
จ้ะแต่ทีนี้เขาให้ทยอยตัดจากข้างล่าง
อ๋อ
จ้ะ
แล้วไอ้หนอเล็กๆนะปลูกขยายได้
หนอเล็กๆเราก็ขายหน่อได้
ปลูกขยายปลูกง่ายเนาะครับ
ปลูกได้ขยายได้
ปลูกง่ายเนาะ
จะปลูกง่าย แต่มันไม่ชอบน้ำมันไม่ชอบน้ำขังมันชอบน้ำซึม
อืม อ๋อมันไม่ชอบน้ำขังแช่นะครับ
ใช่ถ้าน้ำขังตาย
อ๋อ
มันชอบน้ำซึมซึ่งเราบอกว่าเราใส่ตามร่องให้มันซึมเข้าไป แล้วมันไม่ชอบสปริงเกอร์ถ้าน้ำมันไปโดนตรงกลางมันความร้อนเพราะว่าอันนี้มันมีน้ำอยู่แล้วเนาะในตัว
อืม ครับ
พอเจอแดดร้อนๆปุ๊บมันจะเน่า
ถ้าเกิดว่า มีนามบัตรเบอร์เผื่อสนใจครับเผื่อ
ค่ะเพื่อสนใจมาเลยทีนี้ช่วงนี้เขายังเปิดรับลูกไร่อยู่แต่ถ้าเต็มแล้วก็อาจจะไม่รับ
อ๋อครับ
แต่มีคนสนใจอยู่เหมือนน้องน้องที่
ครับ
ที่อะไรนะที่ราศีสไลด์เขาก็จะปลูกตั้ง10 ไร่
อ๋อ มาดูเหมือนกันป่ะ
มาดูแล้วแล้วก็ที่ แถว แถวตชด นั่นก็จะปลูก5 ไร่
อ๋อครับ
เอามาติดต่อไว้แล้ว ถ้าสนใจต้องบอกเราแต่เนิ่นๆเพราะว่าเราต้องจองหน่อ
อ๋อต้องจองไว้กัน
ค่ะต้องจองหน่อ
แล้วเบอร์ติดต่ออะไรครับอาจารย์
ก็ถ้าอยากเป็นลูกไร่เดี๋ยวจะพ ไปหาหลานเพราะหลานก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าของ
ครับ ขุดสวนทำปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นร่อง
อยู่แถ อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถว ครับเช่นครับ
กาบเชิง
ครับ
โอ้ทำไมมาไกลแท้
แต่ว่า <laughs> ผมก็มาทำแบบนี้นะครับมาดูสวนดูอะไรเงี้ย
อืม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 
ครับ ในทีนี้ก็
แล้วมีอะไรแนะนำแนะนำหน่อย
ติดฝน มันก็ไม่มีแต่เขาปลูกทุเรียนอะไรนั่นแหละ
นี่ที่นี่เราน่ะปัญหาอันนี้มีปัญหาเรื่อง
สวยมากเลยครับ บรรยากาศดีครับผม มาเล่นครับ นะครับเกษียณแล้วครับเกษียณมาได้5 ปีแล้ว ครับ สุดยอด โอแบบเองครับทำเอง
ทาสีอะไรคะ
จะทาสีไม่ทาเนาะครับสำเร็จแล้วนี่
อันนี้คือสีล้อมแล้วนะคะ
สีล้อมแล้วครับครับ
ค่ะเป็นสีล้อมค่ะ
ถึงว่าอยากจะทาอะไรมันลื่นนะครับมันเป็นมันครับ
ก็ทาสีล้อมแล้วก็เรา
ทาสีล้อม
แว็ก
ครับ
ยิ่งนานมันจะยิ่งดำยิ่งเงาเพราะเราทาสีน้ำตาล
โอ้ยิ่งสวยโอ้ยิ่งนานยิ่งสวยนะครับ
ใช่
มันจะดูเหมือนใหม่ตลอดเลยครับ
ใช่เพราะว่า เขา คนอื่นเขาไม่กล้าทำเพราะว่าสีมันแพง
อ๋อ
นี่เฉพาะรอบบ้านนี่นะหมดไป30,000 กว่าบาทพอสีอะ
เฉพาะสีนี้นะครับ
ค่ะสีล้อ
เขาเรียกว่าสีล็อบสีล้อมสีล็อบ
สีล้อค่ะ ค่ะ
ผมก็เห็นเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนลงทุน แต่เราด้วยใจรัก
อ๋อ ครับ ขออนุญาตครับเกษียณมา5
จ้ะ
ปีนี้เป็น อ๋อ
อะไรคะ
เป็นอาจารย์เนาะ
ค่ะ
โอ้ เป็น
นี่มาจากไหนคะ
ผมครับลงทุนนะครับแรกๆนี่
ลง
หรือว่าบริษัทให้ ลงให้เลย
ไม่ไม่ไม่ ถ้า หนอละหนอละ6 บาท ถ้าเรา ซื้อ 3 ไร่ขึ้นไป
อ๋อ
ค่าส่งฟรี
ส่งฟรีเลย
ค่าส่งฟรีแต่เราต้องซื้อหน่อเขาคือไร่หนึ่งอ่ะปลูกได้ประมาณ3,000 ต้น
อ๋อไร่หนึ่ง3,000 ต้นเลยเปล่า
จ้ะ ถ้า 3 ไร่เขาส่งหน่อฟรีแต่เราซื้อหน่อเขาอะหน่อละ6
สนใจอยู่
บาท
อ๋อหน่อละ6 บาท
แต่ต้องทำสัญญากับเขาถ้าไม่ทำสัญญาเขาไม่รับซื้อคืนแล้วก็ต้องออก
อ๋อ ต้องอินทรีย์ล้วนๆเลยครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้ตั้งใจมาทำเต็มที่เลยนะครับเนาะปุ๋ยคอก
คุยข้อ จ้ะก็เกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไร
อ๋อครับผมเกษียณ
มันเหงามัน
นานแล้วเปล่าครับนี่
ปีที่ 5แล้วค่ะ
ทำไมยังดูแบบ ยังดูยังเขาเรียกว่าอะไรครับยังสวยอยู่เลยครับ
ยังสวยก็เนี่ยทาน้ำบ้างทานี่แหละ
อ๋อ ครับผมครับ คือยัง คือยังอันนี้อยู่เลยครับผมก็นึกว่ายังทำงานอยู่ครับ นี่ครับผม แกเกษียณแล้วครับนี่ แกก็ตั้งใจมาทำออร์แกนิกเลยครับนี่สุดยอดเลยครับ นี่
ไม่ค่อยว่างเขาจะว่างเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
แต่ถ้าสนใจจริงๆก็มาที่นี่แล้วจะนัดเขาแล้วก็จะพาไปหาแต่ต้องเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ถ้ามีคนสนใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมมาที่นี่เลยนะครับ
ค่ะก็แวะมานี่ก็เราจะอยู่ตลอดแหละ
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นป้ายขึ้นอะไรให้มันเสร็จก่อนเพราะ
เบอ ร์ติดต่อเบอร์ติดต่อนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้มันพร้อมวันนี้ก่อน
ให้พร้อมคนนี้ก่อนนะครับ
คือตอนนี้เรายังไม่พร้อมเรายังไม่ออกตัว
ยังไม่พร้อม ครับผมครับ
ก็มีลุงมีอะไรที่เขาออกทีวีเขาเชิงเกษตรเหมือนกันว่าเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายทำอะไรว่า
อ๋อ ครับ ครับผมครับ
ยังลุงยังไม่พร้อม
ก็ให้มาดูที่นี่เลยนะครับมาดูก่อนครับผมครับ
จ้ะมันยังไม่พร้อมจ้ะตอนนี้เรายังไม่พร้อมเพราะว่าบ้านก็ยังไม่เสร็จ
ยังไม่พร้อม ครับผม
ตัวเราก็ยังไม่พร้อมที่จะได้ศึกษา
ครับผมยังไม่เต็มที่ใช่ไหมครับยังไม่เต็มร้อย
จ้ะยัง จ้ะยังไม่เต็มร้อย
ยังไม่ศึกษา100%นะครับเป็น 100%
เราเพิ่งหัดเราเพิ่งทำแต่ว่าลองผิดลองถูกดูว่าเออมันเป็นยังไง
ครับ
อย่างนี้นะ
ครับผมครับครับ
จ้ะแต่เราเพิ่งเออก็5 เดือนได้แค่นี้เราก็เออ ก็พอ
อู้5 เดือนนี้ก็นานเหมือนกันนะครับ
จ้ะ
มานานนานอยู่
ก็ปลูกวันที่6 พฤษภาตอนแดดร้อนๆมันก็ไม่ตาย
อ๋อ
อันนี้ที่พักเราก็ยังไม่เสร็จอะไรก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะ
ครับ ครับครับผมครับ
ออกสื่อออกข่าว
ครับครับ ครับผม
เราให้บริเวณมันพร้อมวันนี้ก่อน
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับผมมาดูเป็นบริ